เกิดอะไรขึ้นกับผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ มาฟังพร้อมกันค่ะ
ประมาณนั้น แต่เรื่องสมบัติเพิ่นกับบ่แบ่ง เออครับ บ่เป็นหยัง ถามว่าจะข่อยไปสู่ซองอีกว่าข่อยเมื่อยแล้ว ต่อไปเนี้ยกฎหมายทำอะไรไม่ได้ก็ กฎอื่นทำเอาข่อยบ่รู้สิว่างใดแล้ว เรื่องสมบัติ ก็ ตอนนี้ยังไม่แบ่ง ยังไม่แบ่ง เท่าที่คุยก็คือยังไม่แบ่ง ก็มีแต่ว่านั่นนี่นู่น แต่เรื่องครอบครัวโอเคแล้วนะ เรื่องลูกหายห่วงแล้ว เรื่องลูกจบ เรื่องลูก จะเหลือแค่เรื่องมรดก เอ้ย เรื่องมรดกตกทอดสมบัติที่หามาด้วยกันนี่แหละ ถ้าตกลงไม่ได้ หนึ่งไม่ขึ้นศาล สองไม่ขึ้น หรือไม่ต้องขึ้นหรือแบ่งมาเลยอย่างสินะ <coughs> แต่เขาก็ทนายเขาก็ถามอยู่ว่าเลขกลมๆอยากได้เท่าไหร่ ฉันก็เลยว่าบ่ต่ำกว่า 10 ล้านที่จะต้องได้ บ่งั้นมันกับบ่โอเค บ่สมน้ำสมเนื้อ บ่ได้ขอ บ่ได้เอาหลายเลย เอามา 10 ล้านก็พอ ก็เหมือนจะไม่นั่นก็เลยยังเอาไปมันก็ได้นี่นะ เอาไปมันก็ได้ ก็เลยแจ้งว่าไม่ต่ำกว่า 10 ล้านที่เอา เอามาก็มาส่งลูกข่อยเรื่องเก่าแหละพี่น้องเอ้ย ข่อยก็มาส่งลูกข่อยคือเก่า ค่าประกัน ค่าเรื่อง ค่าเทอมคือเก่า บ่ได้ไปปนปื้อบ่ได้ดอก ให้ลูกอยู่กับทางมารดาเป็นหลัก แล้วก็เรื่องการถ่ายคลิป น้องนาริตะ น้องโตเกียว คนที่เป็นญาติเป็นอะไรคือไม่ให้ถ่าย ให้ถ่ายเฉพาะแม่เขา แล้วก็ถ่ายเฉพาะป้าเขา คนอื่นที่เป็นญาติ หรือเป็นคนใกล้ชิดเราไม่ให้ถ่าย เพราะว่าต้องมีการคัดกรองก่อนนะครับ ก็คือให้อนุญาตถ่ายเฉพาะแม่ เฉพาะป้า ซึ่งถ้าใครคนอื่นไปถ่ายโดยพลการก็จะเป็นผิดกฎหมาย